เอาละครับตอนนี้เราติดต่อกับคุณไลลาได้เรียบร้อยมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นเรื่องต่อไปครับสวัสดีครับคุณไลลา
ฮัลโหลค่ะ
อ่าไลลาตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับ
บางบัวทองค่ะ
อยู่แถวย่านบางบัวทองนะ นะฮะปกตินี่ติดตามฟังรายการผ่านช่องทางไหนครับเนี่ย
ค่ะ ฟังไลฟ์ค่ะอยากเห็นหน้าพี่แจ๊ค
โอ้โหทางไลฟ์สดเลยนะ
<laughs>
นะฮะเห็นหน้าแล้วเป็นไงฮะหลอนไหม
ใช่ค่ะ ฝันดีแน่นอน
โอ้ โอเค
<laughs>
นะฮะมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเห็นบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราด้วยนะครับแฟนเราด้วยแล้วก็เพื่อนด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ย้อนกลับไปนานหรือยังฮะ
ปีที่แล้วค่ะ
ประมาณปีที่แล้วนะครับเรื่องราวเกิดขึ้นที่สถานที่แห่งหนึ่งนะครับย่านชานเมือง
ใช่ค่ะ
เออเรื่องของผู้อาศัยที่ว่านี้เป็นยังไงไลลาเชิญเลยครับ
ก็ ต้องเล่าก่อนว่า อ่าไลมีแฟนคนหนึ่งแล้วแฟนเนี่ย เป็นเพื่อนกับพี่คนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็พี่คนนี้เขามีอู่ซ่อมรถ
ครับ
ค่ะ อู่ซ่อมรถของเขาเนี่ยเปิดมานานแล้วคือมาตั้งแต่รุ่นพ่อเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วคือ ไลมักจะไปนั่งสังสรรค์กันที่นั่นเป็นประจำอยู่แล้ว
อืม
แต่มันมีอยู่วันหนึ่งที่นั่งนั่งกันอยู่แล้วอยู่ๆไลก็รู้สึกว่า มีคนมาเล่นแถวแถวขาไล
อืม
อืมไลก็เลยหันไปมองพี่เขาแล้วก็บอกว่า ทำไมมีคนมาเล่นรถตรงขาอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อืมพี่เขาก็เลยถามว่าอ้าวเห็นด้วยเหรอ
อืม
อืม ไลก็บอกว่าเห็นเนี่ยเด็กผู้ชายอ่ะนั่งเล่นรถอยู่ตรงขา
อืม
ส่วนเด็กผู้หญิงอ่ะ ยืนอยู่ตรงบันไดชั้นสามที่กำลังจะขึ้นไปชั้นบน
อืม
อืมเขาก็บอกอ้าวรู้ได้ยังไงว่าที่นี่มีกุมารสององค์
อืม
คือแล้วเขาก็ถามว่าอ้าวแล้วน้องน้องสองคนนี้เป็นยังไงอะไรก็เลยบอกว่าน้องสองคนเนี้ย เขาหิวแล้วน้องผู้หญิงเนี่ย
อืม
เขา ลักษณะเนี่ยคือ เป็นเด็กผู้หญิงสักประมาณห้าขวบอะค่ะ แล้วก็
อืม
ใส่ชุด เก่าแล้วก็โทรมมากเลยแล้วเราก็บอกเขาว่าเออเขาอยากได้ชุดนะแล้วก็ทำไมที่เนี่ย
อืม
ถวายแต่อาหารที่เป็นผลไม้
อืม
ซึ่งเราไม่เคยรู้นะว่าเขาถวายผลไม้จริงไหมเพราะว่าปกติเรามาเราก็มาแค่มานั่งสังสรรค์กันเราไม่เคยเห็นตอนที่เขาจุดธูปถวายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไลลาพี่ฟังแล้วเดี๋ยวนะเหตุการณ์มันไปเร็วมากเลยหมายถึงว่า ตอนนั้นเนี่ยคือพอเราไปนั่งนั่งเล่นปุ๊บเราเห็นเป็นเด็กสองคนมาเล่นอยู่ตรงขาเราเนี่ยนะ
ใช่
มันเล่นแบบดื้อๆเลยเนี่ยนะ
เล่นรถแต่พี่เล่นของเล่นอะอยู่ตรงเท้าเรา
ไม่อยู่ดีๆคือเขาอยู่มาจากไหนก็ไม่รู้อยู่คือมองไปปุ๊บเห็นเขาเล่นเลย
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่า แล้วเขาก็เขาคือเขาถามอะไรเหมือนแบบเหมือนพี่คนนี้เขาเป็นคนแบบมีตะกรุดมีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเขาก็เหมือนลองเชิงแล้วว่าเราเห็นจริงไหมเขาก็เลยถามว่าแล้วเด็ก
อ่า
สองคนเนี้ยลักษณะเป็นยังไงรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกแค่ว่า พี่ไม่ให้อาหารคาวเขากินเลยนะพี่ให้กินแต่ผลไม้เขาเลยรู้ว่าเราพูดจริงเพราะว่าเด็กสองคนเนี้ย
อ่า
เขาไม่เคยถวายอาหารคาวให้เลย
อ่า
อืมปุ๋ยอะไรพูดแล้วยังขนลุกเลย <laughs> เออ ก็คือเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนั่งนั่งกินกันอยู่แล้วอยู่น้องผู้หญิงเนี่ยเขาก็เหมือนดึงอะไรอ่ะขึ้นไปข้างบน
อ้าวอ่าอ้าว
อ่า
อ่า
ไรก็เลยเดินตามเขาไปซึ่งชั้นบนเนี่ยเป็นชั้นที่ปิดเอาไว้คือไม่มีใครใช้งานนะคะ ต้องบอกก่อนว่าบ้านเนี่ยเหมือนร้านที่เป็นอู่รถเนี่ยเป็นลักษณะห้องแถว
อ่า
ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นอู่รถ
อ่า
แต่ชั้นบนเนี่ย จะปิดเอาไว้คือไม่มีใครใช้งานไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอาศัย
อ่า
แล้วน้องผู้หญิงเนี่ยเขาก็ดึงอะไรเดินขึ้นไปแล้วเขาก็ เหมือนพาอะไรไปตรงหน้าต่างของ บ้านที่เป็นที่เป็นตึกแถวเนี้ยแล้วเขาก็บอกว่า หน้าต่างเนี้ยเช็ดล้างบ้างนะทำไมมันสกปรกขนาดนี้
เอาไปนู่นอ่ะเดี๋ยวนะผมยังงงง <laughs> เดี๋ยวนะเออทำไมเหตุการณ์มันเร็วจังเลยอ่ะหมายถึงว่า <laughs> เรานั่งนั่งกินอยู่อ่ะตอนแรกเห็นเขาเล่นที่ที่หาคุยไปคุยกันมาเขาดึงเราขึ้นไปข้างบนแล้วก็เดินตามเขาขึ้นไปเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นเรารู้เรารู้ไหมอ่ะทั้งหมดเลยเนี่ยถามกับเรารู้ไหมว่าเขาไม่ใช่คน
แล้วตอนนั้นอ่ะ รู้เพราะว่าบ้านเนี้ยไม่มีคนอยู่
คือ <laughs> คือตอนนั้นเรารู้เราลืมเรามีเซนส์อยู่แล้วหรือยังไง
คือ ใช่ค่ะ
อ่าเราคือจะบอกว่าเราเนี่ยมีเซนส์อยู่แล้วคือเราเจอผีบ่อยว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่แล้วเราเรารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ใช่คนแต่ว่าเราแค่สงสัยว่าทำไมถึงอยากให้เราขึ้นไปข้างบนแค่นั้นเอง
แล้ว อ่าแล้วเราก็เดินขึ้นไปกับเขาแค่มีเรากับเขา
ใช่แล้วคือพอเราเดินขึ้นไปเนี่ย แฟนไลก็เดินตามมานะแต่แฟนไลเนี่ยเดินชนนู่นชนนี่อ่ะเต็มไปหมดเลยแต่คือตัวไลเนี่ยเดินตามเขาไปทางทางที่ใส่ส้นสูงเดินขึ้นบันไดเดินไปตามห้องที่ปิดไฟมืดเนี่ยนะ
อ่า อ่า
ไลไม่เดินชนอะไรเลย
อ่าแล้วตอนที่เราเดินขึ้นไปเนี่ยแฟนเราไม่ถามแล้วว่าเราเดินขึ้นมาทำไม
อ่า ถามอะไรก็บอกว่าก็น้องเขาอยากให้มาดูว่ามีอะไรอยู่บนนี้
อ่าแล้วแฟนเราก็เชื่อแล้วก็เลยเดินตามขึ้นมา
ใช่
อ่า
แล้วพอเดินขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เขาก็บอกว่าเออที่นี่มันสกปรกนะ
อ่า
เออมันถึงทำมาค้าขายไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าเราก็พยายามบอกพี่ที่เป็นเจ้าของบ้าน
อืม
เสร็จปุ๊บเหมือนเขาพยายามที่จะให้เราอะรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ที่ห้องที่ชั้นสองเนี่ย
อืม
ไรก็เดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่งที่อยู่ในชั้นสอง
อ่า ครับ
พอเดินเข้าไปปุ๊บ มันเป็นห้องที่ เป็นเตียงที่มันมีไม้อัดปูอะค่ะแต่ไม่มีฟูก
อ่า อ่า
อืมพอไลเดินเข้าไปเนี่ยไลเห็น เป็นอาแปะคนหนึ่ง
อ่า
นอนดูดบุหรี่อยู่
เป็นอาแปะอีก อ่า
ค่ะ
ครับ
แต่อายุอานามเขาไม่ใช่ไม่ใช่อาแปะนะคะแต่ที่จะเรียกว่าอาแปะเพราะว่า
อ่า
พอไปเล่าให้คนอื่นฟังเนี่ยเขาถึงบอกว่าอ๋อคนนี้เป็นอาแปะ ของที่นี่
อ่า อ่า
อืม พอเราเดินเข้าไปเนี่ยก็เห็นเป็นผู้ชายคนนั้นเนี่ย นอนดูดบุหรี่อยู่
ครับ
กับผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่า
ไรก็เลยเดินลงมาบอกญาติญาติของพี่ที่เป็นเจ้าของอู่เนี่ย
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วห้องนั้นอ่ะเป็นห้องของอาแปะซึ่งเป็นพี่ชายของพ่อพี่คนนี้แหละ
อ่า
เขา อยู่ที่นี่แล้วเขามีเหมือน เป็นอารมณ์เหมือนเมียน้อยอะค่ะอยู่ด้วยกันที่นี่แล้วก็
อ่า
อาแปะคนเนี้ย ชอบดูดบุหรี่มากๆเลย
อ่า
เขาก็เลยให้เราเข้าไปเห็นว่าเออเขายังอยู่ที่นี่นะ
ครับ
ค่ะแล้วตอนที่ไลเดินลงมาแล้วเนี่ย แขนไลอะเต็มไปด้วยรอยมือเด็กอะ
อ่า อ้าว
จับ ลากเหมือนแบบเป็นรอยมือเด็กจับแขนไลเดินลงมาด้วยกัน
โอ้อย่างนั้นเลยอะฮะ
เป็นรอยมือเลยพี่เหมือนรอยฝุ่นที่แบบจับแขนจับอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เป็นรอยมือเด็กจับแขนไลว่า เขาอะลากไลเดินไปตรงนี้
อ่า
ค่ะ
ครับ
ก็คือตอนแรกอะไม่เชื่อเขาเพราะว่า แต่พอบอกเขาว่าเออในความรู้สึกเราอะเรารู้สึกว่าอาแปะคนเนี้ยอยากได้บุหรี่มากเลย
อืม
เขาถึงได้บอกว่า จริงๆแล้วอาแปะเป็นคนดูดบุหรี่จัดมากแล้วก็
ครับ
ไม่มีใครถวายบุหรี่ให้เขาเลย
อืมอืม
อืม
ฮะ
ค่ะ ประมาณนี้
ประมาณนี้คือจบแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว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 ไลลาคือตอนนี้ไลลาเล่าเหมือนไลลาตอนนี้เข้าใจเข้าใจของไลลาคนเดียวนะครับเออไลลาเล่าแบบเข้าใจคนเดียวคือ
โอเค
มันไม่มีที่มาที่ไปไม่อะไรเลยคือพี่ไม่สามารถสรุปเรื่องนี้ได้เลย นะครับเดี๋ยวนะหมายถึงว่า
ได้
<coughs> เอ่อ ไลลาไปที่อู่นี้ซึ่งเราเป็นเพื่อนกับเจ้าของอู่ถูกไหมฮะไปกับแฟน
ใช่ค่ะ
อ่าไปนั่งดื่มนั่งกินกัน
ใช่
ระหว่างที่นั่งดื่มนั่งกินกันไลลาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมีเด็กสองคนมาเล่นอยู่ตรงข้างล่างที่เราห้อยขาลงไปถูกไหม่
ใช ใช่
อ่าซึ่งอยู่ดีๆโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วเราก็เลยพูดไปเปรยกับทางเจ้าของว่าเนี่ยเด็กที่ไหนทางเจ้าของก็เลยทดสอบภูมิเราว่าอ่ะคุณเห็นจริงหรือเปล่าก็เลยมีการพูดคุยกัน
ใช่ ใช่ ใช่เห็นว่ามีกี่องค์อยู่กี่คน
อ่า จนพูดไป
เราก็เลยบอกว่ามีผู้ชายกับผู้หญิง
อ่า อ่า
อืมเขาก็เลยบอกว่าใช่ที่เนี่ยมีกุมารทองเป็นเด็กผู้ชายกับผู้หญิง
แสดงว่าเขารู้เขาติดต่อกับกุมารทองได้ถูกไหม
ใช่ตัวเขาก็เห็นนะแต่เขาแค่ไม่บอกเรา
อ่าแล้วทำไม ทำไมกุมารทองไม่ไปบอกเขาให้ทำความสะอาดอู่ <laughs> บอกเราอ่ะ ฟังแล้วมันงงๆไง
เพราะว่าพี่คนเนี้ยถ้าถ้าพูดกันจริงๆแล้วคือพี่คนเนี้ยเขาหัวดื้อเหมือน
อ่า อ่า
เหมือนเขาเป็นลูกคนโตของที่บ้านหลังนี้ก็เลย
อ่า
ไม่ไม่ค่อยสนใจอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเหมือนเห็นเราเนี่ย
อ่า
เห็นเขาเหมือนกันสื่อสารกับเขาได้เหมือนกันเขาเลยพยายามมาบอกเรา
อ่า อ่า แล้วในอู่เนี่ยใครเป็นคนเอาเครื่องเส้นไปให้ถวายให้กุมารทอง
อาอีค่ะ
อ๋อก็มีอีกคนนึงใช่ไหม
ใช่แล้วคือ
อ่า
พอเราบอกเขาไปว่า เขาได้กินแต่ผลไม้นะ
อืม
พี่เจ้าของอู่เนี่ยก็เลยให้เราไปคุยกับอาอี
ครับ
ซึ่งอาอีก็ยอมรับว่าเออใช่อาอีถวายแต่ผลไม้
อืม อืมโอเค
อืมไม่เคยไม่เคยให้ของคาวเขาเลย
อ๋ออ๋อ โอเคคือเรื่องราวเนี่ยมันมันมีที่มาที่ไปแหละแต่ไลลาอาจจะไม่ได้เรียบเรียงเรื่องมาเดี๋ยวถามก่อนปัจจุบันนี้ไอไลลาอายุเท่าไหร่
ใช่ กำลังจะยี่สิบสี่ค่ะ
อืมกำลังจะยี่สิบสี่ใช่ไหมฮะแล้วมีเซนส์ในการเห็นเรื่องพวกเนี้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ประมาณ หกเจ็ดขวบค่ะ
ประมาณหกเจ็ดขวบก็เห็นอย่างนั้นเรื่อยมาตลอดเลยเหรอ
คือมันมันไม่ได้เห็นแต่มันจะแค่รู้ว่าอยู่ที่นี่แล้วเขารู้สึกว่าอะไร
อยู่ที่นี่แล้วเขารู้สึกว่าอะไรหมายถึงว่า
หมายถึงว่าพอเราเดินเข้าไปเนี่ยเราจะรู้ว่าเออ มีวิญญาณตัวนี้นะที่ทุกข์ทรมานกับอะไรอยู่ในนี้แต่เราจะไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตนว่าเออเขาเขานอนอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยแต่เราแค่จะรู้สึกว่า
อ่า
เขา กำลังทรมานกับอะไรสักอย่างอยู่ที่นี่อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ครั้งนี้ในอู่คือเราเห็นเป็นตัวเป็นตนถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออนั่นแหละพี่ถึงถามว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นมา
แต่คือครั้งนี้เป็นครั้งเดียวที่ที่เห็นเขาเป็นตัวเลยแล้วเขาเหมือนมาดึงมือเราเดินขึ้นไปเลย
อ๋อ อ๋อโอเคนะเหตุการณ์ทั้งหมดเลยคือเราไปเจอไปไปเที่ยวไปดื่มไปกินอู่เพื่อน แล้วก็ไปเจอกุมารทองแล้วก็ไปเจอเหมือนกับ
ใช่ ปกติไปนั่งกินข้าวที่นี่อยู่แล้วทุกวัน
อ่า
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไปเจอกับเหมือนกับเป็นเจ้าของเป็น อ่าบรรพบุรุษเขา
ใช่คือตอนแรกถามเขาว่าอ๋อแล้วผู้ชายคนนี้คือใครจนไล่เรียงกันมาว่าอ๋ออาแปะคนเนี้ย
ใช่ไหม อืม
เป็นพี่ชาย
อืม
ของคุณพ่อเจ้าของอู่
อืม ครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วเราถึงได้รู้ว่าเออ อ๋อเขาอยู่ที่นี่มาก่อน
อืมโอเคโอเคเข้าใจแล้วคือน้องไลลาพยายามจะบอกว่าคือไปเจอที่เนี่ยคือไม่มีอะไรคุณผู้ฟังแล้วน้องไปไปไปเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับคือมันไม่มีอะไรที่มันซับซ้อนเลยคือน้องเนี่ยเขาเขาเขาเจอมาอย่างเงี้ยเขาก็มาเล่าอย่างเงี้ยให้ฟังคือเขาไปเจอกุมารทองก่อนนะครับแต่กุมารทองในรูปแบบที่น้องเขาเจอคือแต่งตัวค่อนข้างที่จะโทรมหน่อย
ค่ะ ใช่ ใช่
ใช่ไหมอ่านะครับแล้วก็ไปเจอเหมือนกับเป็นบรรพบุรุษนะครับที่ไปอยู่บนชั้นสองนะครับทั้งหมดเลยเนี่ยเขาพยายามจะบอกว่าอู่เนี้ยเขาดูแล ในส่วนของการเลี้ยงกุมารทองหรือว่าการเลี้ยงบรรพบุรุษเนี่ยไม่ค่อยจะดีว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่
เออนะครับแล้วหลังจากที่เราไปบอกเขาอ่ะเขาเชื่อไหม
อืม เหมือน เชื่อพี่เพราะว่าอีกอาทิตย์ต่อมาเขาก็ซื้อชุดเหมือนชุดกระโปรงอะไรเงี้ยมาให้น้องผู้หญิง
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ซื้อบุหรี่อะเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นแถวเป็นเอ่อเป็น เป็นเหมือนแพ็คของบุหรี่อะค่ะ
อ่าอ่า
มามาให้กับอาแปะคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ซึ่งเราพี่รู้ไหมตอนที่หนูอะไปบอกเขาอะ
อืม อืม
ว่าอาแปะอยากดูดบุหรี่มากเลยนะหนูพูดคำนี้อะนะ
อืม
เขาร้องไห้เลยเพราะว่าเขารู้ว่า
อืม
อาแปะเป็นคนติดบุหรี่มากอะค่ะ
อืม เออนะครับโอเคเข้าใจแล้วนะครับคือเขาพยายามจะมาสื่อมาบอกเขาอาจจะมาสื่อมาบอกกับทางลูกหลานแล้วแต่ลูกหลานอาจจะไม่สนใจ
ใช่เพราะว่าทางตัวพี่ชายเขาเป็นคนหัวดื้อเหมือน
อืม อืม
ไม่ไม่ได้สนใจที่จะถวายของดีๆถวายสิ่งดีๆให้ที่นี่หรือทำความสะอาดที่นี่มากนัก
อืม อืม
อืมจนไลไปเนี่ยเขาคงรู้สึกว่าไลก็สื่อได้เหมือนกันแล้วไลคงจะบอกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ โอเคแต่เขาก็เชื่อเราใช่ไหมดีดีแล้วดีแล้วถ้าเราบอกเขาแล้วเขาเชื่อเรา
ใช่ค่ะทางญาติเขาเชื่อเรา
โอ้นะครับอ่ะได้ฮะไลลานั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของ
ค่ะ
อ่าผู้อาศัยที่ว่านี้ก็คือน่าจะเป็นเหมือนกับบางสิ่งบางอย่างที่เขาบูชาแล้วก็เลี้ยงเอาไว้แต่เขาไม่ได้ดูแลว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
นะครับโอเคนะแล้วหลังจากนั้นได้มีโอกาสไปที่อู่นั้นบ่อยไหมฮะ
ช่วงนั้นไปบ่อยค่ะแต่ตอนนี้ไม่ได้ไปแล้วค่ะ
อืม อ๋อก็ไม่รู้ว่าเขายังดูแลดีเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเคได้ครับไลลายังไงขอบคุณมากๆนะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ